สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ข่าวดีเรื่องความรักของคุณนะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อน มี Hierophant ขึ้นมา The Devil นะคะ The High Priestess แล้วก็ The Tower เออ <laughs> รู้สึกว่าพลังงานในช่วงเวลานี้น่าจะมีอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์ อืม มันมีอะไรที่เหนือความคาดหมาย หรืออะไรที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ บางคนมีการจบลงกับสถานการณ์ความรัก หรือแบบอะไรบางอย่างแบบกระทันหันก็ได้ หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณแบบค่อนข้างเข้ามาแล้วเซอร์ไพรส์ความรู้สึกอะ อืม ทีนี้มันมีทิศทางของเรื่องของแรงดึงดูดนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องคิดหรือว่าตัดสินใจอะไรนะคะ มีแนวโน้มที่อาจจะเหมือนเลือกทำตามความรู้สึกของตัวเองเนาะ มากกว่าการใช้เหตุผล มันมีเรื่องของการปล่อยวางกับปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้เหมือนพยายามอยากทำให้จิตใจเราแบบนิ่งขึ้น เอ่อ เย็นขึ้นเนาะ ลักษณะมันเหมือนมีสิ่งเร้าจากภายนอกนะ เข้ามากระทบความรู้สึกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ตัวตนของคุณในเวลาเนี้ยค่อนข้างมีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ อาจจะดูแบบน่าค้นหานะ เอ่อ อาจจะได้ดึงดูดพลังงานบางอย่างนะคะ เข้ามาในชีวิตเนาะ มีแนวโน้มที่อาจจะมีคนเข้ามานะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ ช่วงนี้เหมือนถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็คิดว่าเป็นแนวโน้มของการที่อยากจะปล่อยวางกับปัญหาแล้วก็สถานการณ์มากยิ่งขึ้น Hierophant เนี่ยมันเหมือนกับพยายามจะหาจุดกึ่งกลาง หาแนวทางทางออกที่เป็นแบบตรงกลางอะร่วมกันประมาณนี้ ทีนี้มองว่าอย่าง The High Priestess ขึ้นมานะคะ ก็เป็นไพ่หนึ่งที่สื่อถึงความน่าค้นหาความมีเสน่ห์เนาะ พอบวกกับ The Devil เนี่ยเราคิดว่าช่วงนี้น่าจะได้มีเกณฑ์ในการดึงดูด อืม คนทางความรักเข้ามา เพราะรู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ของชาวธาตุดินจะเป็นยังไงอีกเนาะ ก็ต้องบอกก่อนว่าแบบเป็นพลังงานภาพรวมนะ อยากให้รับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะ ตรงกับ พลังงานของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะ พลังงานเพิ่มเติม ของชาวธาตุดินนะคะ ขอใช้เป็นเจียวทอคารอตนะนี่นะ ห้าถ้วยนะคะ Six of Cups ห้าถ้วย หกถ้วย สิบถ้วย โอ้โห ถ้วยมาเต็ม อ่ะ มีพลังงาน ห้าไม้เท้า แล้วก็ เก้าไม้เท้าค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ มีอีโก้บางอย่างเนาะ รู้สึกว่าบางคนมีพลังงานเดิมๆ มีพลังงานเก่าๆ อืม วนเวียนในชีวิตของคุณด้วยอะในเวลานี้นะ มันมีไพ่พลังงานหกถ้วยขึ้นมา มีพลังงานที่เป็นสิบถ้วยนะคะ ฟีลลิ่งมันเหมือนความเป็น Family ความเป็นครอบครัว อาจจะเป็นพลังงานเก่าที่อาจจะแบบ เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้ หรือว่าแนวทางเนี้ยมันจะมีเรื่องของความรู้สึก ที่คุณให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้ใช้เวลากับครอบครัวเยอะขึ้นเนาะ เอ่อ พลังงานตรงเนี้ยมันเหมือนแบบมีความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเอง คิดว่าบางครั้งเราอาจจะต้องปรับ อืม ฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย พลังงานมีการส่อง มีการประเมินนะคะ ดูสถานการณ์ความรักอยู่ อาจจะเป็นคุณที่กำลังส่องดูหรือว่ามีคนที่เขาเข้ามา ส่องดูสถานการณ์ของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้พลังงานตอนนี้มันเหมือนแบบแอบรู้สึกว่าถ้าจะต้องคิดหรือว่าตัดสินใจอะไรก็แอบกลัวความผิดพลาด อืม กลัวว่าจะตัดสินใจผิด กลัวว่าจะตัดสินใจพลาดเหมือนกับ เหมือนเราเคยมีบทเรียนอะ เออ แล้วเราก็รู้สึกว่า กลัวจะเป็นแบบนั้น กลัวจะเป็นแบบนี้นะคะ มันมีพลังงานของความเสียดาย พลังงานของความเสียใจขึ้นมาอยู่นะคะ ถ้าใครที่แบบ มีการดีลกับคนเดิมๆอะ หมายว่ามันมีเรื่องของพลังงานความเสียดายตรงนี้สำหรับชาวธาตุดินนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าข่าวดีนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกพฤษภาคมนี้ มันจะมีทิศทางไปในแนวทางไหนนะ ข่าวดีของชาวธาตุดินนะคะ King of Pentacles สามดาบ เด็กถือถ้วย The Empress สองถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินคุณได้เจอความรักที่ถูกใจแน่เลย มีคนที่เขามีความชอบไลฟ์สไตล์นะคะ ใกล้เคียงกันกับคุณ เอ่อ ลักษณะมันจะเหมือนกับมีจุดเชื่อมต่อระหว่างกันและกันคุยกันแล้วแบบถูกคอนะคะ รู้สึกว่าสามารถไปต่อได้เนาะ เอ่อ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ตรงใจนะคะ พลังงานความรู้สึกสามดาบขึ้นมาเนี่ย มันมีการ healing กระบวนการบางอย่างปลดล็อกด้วย ถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นความผิดหวังความเสียใจมาก่อนหน้านี้ พอเราอ่านใน topic ของข่าวดีอะ เหมือนว่ามันจะได้รับการฟื้นฟูนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกเกิดขึ้น มีโอกาสในการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เด็กถือถ้วย อืม มีการให้โอกาสแล้วก็เปิดโอกาสทางความรักนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน opportunity เนาะ น่าจะมีคนที่เขาเข้ามาขอโอกาสทางความรักจากคุณและคุณก็มีโอกาสในการที่จะเปิดใจด้วยสำหรับคนที่มีพลังงานในการแบบลิงก์กันเชื่อมต่อระหว่างกันและกันนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ตรงใจอย่าง The Empress เนี่ยมันเป็นเหมือนกับคนที่เขามีความพร้อมในหลายๆด้าน การเงินการงานหรือว่าในด้านต่างๆ คือรู้สึกว่าตอบโจทย์คนรักในอุดมคติอ่ะ อืม ประมาณนี้เลยเหมือนเป็นไพ่จักรพรรดินีเนาะ มันแบบเหมือนถ้าคนภายนอกมองมาก็จะรู้สึกว่ามันมีความสมบูรณ์พร้อมในหลายๆด้านน่ะนะคะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมันจะมีการ healing King of Pentacles ก็ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบมันจะค่อยๆ น่าจะ learning การเรียนรู้กัน ค่อยๆ แสดงออกถึงความจริงใจที่มีนะคะ แล้วก็ได้ปลดล็อกกับพลังงานที่มันคาราคาซังความรู้สึกอะ ทีนี้เหมือนกับว่าโอกาสตรงเนี้ยค่ะที่เข้ามานะคะ มันว่าคุณอาจจะมีโอกาสมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางด้วย อืม สำหรับ เอ่อ สิ่งที่ความสัมพันธ์เนาะที่จะเข้ามาใน ในช่วงเวลาครึ่งเดือนแรกของพฤษภานี้นะคะ ที่เดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มกันดีกว่าว่าแนวโน้มการ take action ที่คุณจะได้รับ มันจะไปในรูปแบบไหนเนาะ แล้วก็ไปในทิศทางยังไงนะคะ Seven of Wands มี Seven of Cups นะคะ อย่างที่บอกเลย มีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาแน่นอนอะ มีพลังงานสี่ถ้วยนะคะ การเพิกเฉย การละเลยกับบางเรื่องบางสถานการณ์นะคะ มีพลังงานเด็กถือไม้เท้า แล้วก็มีพลังงาน Seven of Swords แล้วมันก็คือรูปแบบของพลังงานที่จะก่อเกิดขึ้นแหละ อืม เป็นทิศทางพลังงานที่จะบอกว่าเหมือนกับมัน มันมีอะไรที่มีทั้งพลังงานที่ ที่ดีต่อใจ แล้วก็พลังงานที่มันอาจจะไม่ได้ work มากสำหรับตัวเราเนี่ย อันนี้ก็ต้องพิจารณาตัดสินใจอีกที เพราะดูว่ามี choice มีตัวเลือกเข้ามาเยอะ ข้อดีก็คือคุณได้มีโอกาสได้เลือกไง เลือกสรรพิจารณาตัดสินใจกับ choice หรือโอกาสที่เข้ามาณจุดนี้ แต่ว่าพลังงานอะพอมีโอกาสเข้ามาเยอะ มันว่าบางคนเขาก็เข้ามาด้วยการแบบหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากตัวเรานะคะ หรือแบบอาจจะหวังดีแต่มันไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะในเวที่เราแบบมุ่งหวังหรือคิดไว้ตั้งใจไว้นะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นก็มันอยากให้มันไปใน step ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเค happy ดีต่อใจเนาะประมาณนี้เลยนะคะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน step ของพลังงานนะคะ Crystal Card เนี่ย อยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกอะไรเนาะกับชาวธาตุดินบ้างนะคะ Crystal Card จากกะเลิฟอันนี้นะคะ มาดูซิพลังงานที่อยากจะบอกกับชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกพฤษภาคมนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เป็น Crystal Card Healing Message นะ Oneness you are part of the universe and always will be โอ้โห ชาย เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเปล่งประกายความเป็นตัวเองออกมาแล้วไหม เป็นช่วงเวลาของการเยียวยา แล้วก็ มนว่ามันเหมือนกับเราจะต้องทำอะไรให้มันเคลียร์ขึ้นชัดขึ้นนะคะ อย่าละทิ้งเป้าหมายความฝัน เชื่อมั่นว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล แล้วมันเป็นอย่างนั้นมาตลอดเลย เป้าหมายที่คุณ plan เอาไว้ โอกาสที่คุณอยากจะคว้าไว้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของคุณแล้วค่ะ เหมือนว่าทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ อยากให้ชาวธาตุดินนะคะ รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ ก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าเออเรื่องราวค่อนข้างตรง ก็นำคำแนะนำนำพลังงานดีๆจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำหัวข้อหรือว่าคอนเทนต์ไหนนะ สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ